หมีปากหมีปากโอ้คนสวย
มาแล้วมาแล้วเน้นมาแล้วลูก
เย็นนะโบขึ้นไปเอาขวดนมให้อยู่ค่ะ รอได้ไหม รอได้เก่งมากเอาวิตบมือให้
รอได้แต่มาจับขวดน้องแล้ว
พ่อไม่เอา นี่ของน้องนี่ของน้องน้องกินอยู่น้องกินอยู่นะ
น้องกินอยู
ของไอวากำลังมาของไอวากำลังมา
่
โอ้
ไอ้มามานี่มานั่งตักพ่อนี่มา นั่งตักพ่อมา นั่งรอรอค่ะ
happy ยัง happy ไหม โอเคค่ะโอเคไหมคะ
<laughs> วันนี้กินอยู่ค่ะ
ตึงตึงตึง
ไอ้วะมาพ่อเล่นกับหนูเองหนูจะได้ไม่เบื่อพ่อเล่นจักรจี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 อย่างนี้เอาไหมเอาไหม
ตึง
โอเคโอเคหนูไม่ชอบ หนูไม่ชอบลูกแล้วพ่อเล่นเกาเกาเกาหูได้ไหมเกาหู
อาจารย์
เกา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 
เอ๊ะ
ได้ไหมลูก
เอ๊ะ ปิ้ว
โอ้ไม่ร้องสิลูก
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
ว้าย
ว้าย
โอ้โหไม่ได้
เนี่ย
อันนี้กดปุ่มตุ้งตุ้ง เห็นไหมเห็นกระดุมไหมกระดุมเป็นอะไร กระดุมเป็น heart หรือเปล่าคะ heart สีอะไร สีขาว
สีขาวค่ะ
เดี๋ยวโบมาแล้ว
มาแล้วเดี๋ยวเน้นมาเดี๋ยวเน้นมาเน้นมาแล้วเนี่ย
เรียกโบสิโบ โบเน้นเน้นพูดสิ เน้นเน้นโบเน้นเน้นไหนพูดสิ โบเน้นเน้นคำคำ ไหนเรียกป้าปุ๊กสิป้าปุ๊ก
เดี๋ยวคนนี้มั่ง
โอ้งุหงิงุหงิอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาไหม
มาแล้วสำหรับคนที่ถามนะครับว่าป้าปุ๊กไปไหน
เย้
ป้าปุ๊ก
มาแล้ว
ปุ๊กมาสักที
เขาจะนอน
อ่ะมาแล้ว
ทำไมตรงนี้เลย
โป๊ะเหรอโป๊ะไง ไม่โป๊ะหรอกไม่มี
อ่ะมาโป๊โป๊ลูกอ่ะพ่อโป๊ให้พ่อโป๊ให้
ไอ้วะเนี่ย
ไปว่ะ โอ้เลยเออเก่งค่ะ
สุดท้าย เอ้าตีลังกาล่ะลูก
อะไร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 อ่ะ โอเค
ไหนลุกขึ้นมาก่อน
พี่ธีร์น้องพีไปไหน พี่ธีร์น้องพีอยู่นู่น
เล่นเรื่องไหนวะ
พี่น้องพีไม่ได้อยู่ในคอกไง
ก็เรื่องเล่นกันน่ารักเอามาดู
เอา